สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI Channel แน่นอนว่าเปิดเดือนแห่งความรักมาแบบนี้ ก็ต้องเข้าเรื่องความรักกันสักหน่อยนึงอะเนาะซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้ จะมาพูดถึงเส้นทางชีวิตรักของเซนอิสึและเนซึโกะจังนะครับ หลายคนที่อ่านมังงะจบแล้ว
คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
แหม ขึ้นเตือนสปอยแทบไม่ทันเลยนะครับเนี่ย โอ้เพราะมีบางคนที่ยังไม่รู้เรื่อง และรอดูอนิเมะอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าใช่แล้วก็ปิดคลิปนี้ลงไปได้เลยนะครับ เย้ ก็คือท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนก็ลงเอยกัน จนมีลูกมีหลานในยุคปัจจุบันกันเลยครับ ถึงเซนอิสึจะตามจีบเนซึโกะจังมานาน แต่การที่เขาเปิดตัวด้วยการกอดชายกระโปรงของสาวที่ไม่รู้จักเพื่อขอแต่งงาน รวมไปถึงนิสัยขี้หลีที่มีให้เห็นกันเป็นระยะระยะทำให้หลายๆคนไม่แน่ใจว่าที่เขาตามเนซึโกะจังเพราะชอบจริงๆ หรือว่าแค่หมาหยอกไก่ สำหรับน้องๆหนูๆที่งงว่ากระผมพูดถึงอะไร มันคือสำนวนไทยครับคำว่าหมาหยอกไก่ แปลว่า อาการที่หนุ่มๆหยอกล้อสาวๆในเชิงชู้สาวแบบทีเล่นทีจริง เหมือนจะไม่ได้คิดอะไรด้วย แต่ถ้าฝ่ายหญิงเผลอมีใจให้จริงก็รับไว้ก่อน อะไรประมาณนั้นล่ะครับ โดยมากถ้าโดนคำนี้เข้าก็จะแปลว่าเจ้าชู้ครับ จบช่วงสาระมาต่อกับเซนอิสึกันดีกว่า ก็อย่างที่พูดไปครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าเซนอิสึเริ่มตกหลุมรักเนซึโกะจังเพราะอะไร และทำไมเนซึโกะจังถึงตกลงปรงใจกับชายคนนี้ที่ไม่ใช่กระผมไปซะได้ <laughs> อะแฮมขอโทษทีครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านอกจากเรื่องราวในมังงะแล้ว กระผมรวบรวมข้อมูลอื่นๆมาจากแฟนบุ๊กเล่ม 2 ด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วล่ะก็ เราไปดูเส้นทางความรักของเซนอิสึและเนซึโกะจังกันเลยดีกว่าครับ เย้ เริ่มจากพ่อพระเอกของเราในคลิปนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คืออากาสึมะเซนอิสึนั่นเอง จากข้อมูลที่กระผมหามาได้ มีเด็กผู้หญิงมากมายที่เข้ามากล่าวชื่นชมเขาต่อหน้าอย่างอ่อนหวาน และด้วย ability หูดีของเซนอิสึทำให้เขาได้ยินเหล่าเด็กผู้หญิงพวกนั้นหัวเราะเยาะ และหาว่าเขาน่ารังเกียจลับหลังด้วยทำให้เซนอิสึกลัวเด็กผู้หญิงไปช่วงหนึ่งเลยล่ะครับ ร้ายกาจมากๆเลยใช่ไหมครับ เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ ถ้าต้องเจอคนหน้าไหว้หลังหลอกไม่จริงใจกับเราแบบนี้ กระผมอยากให้คำแนะนำว่า ถ้าหากไม่ชอบอะไร ก็อย่าไปทำตามแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ ถึงเขาจะทำอะไรมายังไงก็ตาม หนามยอก เอาหนามบ่งอะไรมันไม่ดีหรอกครับ รั้งแต่จะทำให้เรากลายเป็นคนน่ารังเกียจตามเข้าไปเสียเปล่าๆ เอา นอกเรื่องไปไกลอีกแล้ว กลับมาต่อกันที่เซนอิสึกันดีกว่าครับ กลับมา กลับมา ก็ไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้ามันจะสร้างบาดแผลในใจให้กับเซนอิสึแต่ด้วยความที่เป็นคนร่าเริง ก็เลยกลับมาสดใสได้ไวหน่อย เอา พอเจอกับเนซึโกะจัง เซนอิสึก็ถามทันจิโร่ว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเนซึโกะจังเป็นคนยังไงหรอ แล้วก็ได้ยินแต่เรื่องราวดีๆ อ่อนโยน จนเขาไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่นิสัยดีขนาดนี้มีอยู่จริงๆบนโลกด้วยหรอ อาจเพราะแค่ทันจิโร่เป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเธอ ก็เลยกล่าวชื่นชมเกินจริงไปหรือเปล่านะ เซนอิสึก็เลยเฝ้ารอที่จะได้พูดคุยกับเนซึโกะจังตอนเป็นมนุษย์จริงๆดูบ้าง และพอเธอกลับกลายมาเป็นคนได้ ได้พูดคุย ได้รู้จักกัน ก็พบว่าคำพูดของทันจิโร่ไม่ได้เกินจริงไปเลยสักนิด เนซึโกะจังเป็นเด็กสาวที่ใจดี อ่อนโยน และไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ดังนั้นกระผมคิดว่าเซนอิสึน่าจะเทใจให้กับเนซึโกะจังไปทั้งใจจริงๆ ก็หลังจากที่เนซึโกะจังกลายเป็นมนุษย์แล้วล่ะครับ มาทางด้านนางเอกของคลิปนี้กันบ้างนะครับ กับคามาโดะเนซึโกะ แน่นอนว่าช่วงเป็นอสูรนั้น เธอไม่ได้ตอบโต้ด้วยสติสัมปชัญญะของเธอจริงๆ แต่หลังจากกลับมาเป็นมนุษย์ ภาพความทรงจำที่เธอได้เจอกับผู้คน และความรู้สึกต่างๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาในความทรงจำของเธอ เธอจดจำเรื่องราวตอนที่อิโนสุเกะกำลังจะฆ่าเธอ แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งทุ่มเทตนเองปกป้องเธอสุดๆ เธอจำความอบอุ่นที่เขากอดกล่องไว้เพื่อปกป้องเธอได้ดี แต่พอกลับมาเป็นมนุษย์แล้วเจอตัวจริงของเซนอิสึ เธอก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะเขาดูอ่อนแอและขี้กลัว แต่พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เขาก็จะเป็นคนแรกๆที่เข้ามาปกป้องเนซึโกะทำให้ภาพของเซนอิสึกับผู้ชายคนนั้นซ้อนทับกัน และชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเป็นคนคนเดียวกันแน่นอนครับ อีกทั้งพอได้รู้จักกันแล้ว เซนอิสึก็ยังเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่เคยพูดจาโกหกหลอกลวง ก็เลยสร้างความประทับใจให้กับเนซึโกะจังนั่นเอง ถือว่ามีโอกาสทำแต้มความประทับใจให้กับเนซึโกะจังก่อนใครเลยนะครับเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ซามูไร ต่อไปจะเป็นช่วงที่หลายๆ คนกดเข้ามาดูกันเลยล่ะครับศัตรูหัวใจของเซนอิสึมีใครบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเลยก็คือคามาโดะทันจิโร่ ฉากแรกที่เซนอิสึเจอเนซึโกะจังคลานออกมาจากกล่อง ตอนนั้นเซนอิสึยังไม่รู้ว่าเธอคือใคร เป็นอะไรกับทันจิโร่ ก็เลยพลานเข้าใจว่าทันจิโร่แอบซ่อนกิ๊กของตัวเองไว้ในกล่องระหว่างเดินทาง หลอกให้เขาช่วยปกป้องจนตัวเองบาดเจ็บปางตาย แล้วก็อิจฉาทันจิโร่ที่มีแฟนสวยน่ารักขนาดนี้ เลยเกิดเป็นฉากไล่ตีกันขึ้นมา พอรู้ว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน เซนอิสึก็ร่าเริงเอามากๆเลยล่ะครับ คนต่อมาฮาชิบิระอิโนสุเกะ หลังจบศึกสุดท้ายกับมุซันแล้ว ช่วงแรกๆอิโนสุเกะจะติดเนซึโกะจังเอามากๆ เพราะว่าเนซึโกะจังไม่ตัดสินเขา เวลาเขามีคำถาม หรือเวลาทำอะไรแปลกๆก็จะไม่ถาม หรือทำหน้าแบบเรื่องแค่นี้เองทำไมไม่เข้าใจ หรือแบบว่านี่นะเป็นพื้นฐานทั่วไปเลยนะ ไม่รู้หรอ แต่เนซึโกะจังก็จะอธิบายเรื่องราวต่างๆให้อิโนสุเกะฟังอย่างใจเย็น โดยไม่ตัดสินเขาเหมือนคนอื่นๆ ซึ่งเนซึโกะจังก็จะนัดไปพบปะกับคานาโอะและอาโออิเดือนละครั้ง แน่นอนว่าเซนอิสึไม่ชอบใจสิ่งนี้ กลัวว่าอิโนสุเกะจะมาแย่งเนซึโกะจังไป แต่ว่าช่วงเวลาที่นัดเจอเดือนละครั้งนั้น อิโนสุเกะชอบทำตัวนอกเหนือความคาดหมายอยู่บ่อยๆ จนอาโออิที่จริงจังและเข้มงวดยิ้มและหัวเราะออกมาได้บ่อยกว่าที่เคย และน่าจะเพราะเหตุนี้เอง น้ำหยดลงหินเดือนละครั้ง ทั้งสองเลยตกหลุมรักกันในที่สุด จนมีลูกมีหลานสืบตระกูลมายังยุคปัจจุบันกันเลยทีเดียวล่ะครับ ถือว่าเป็นโบนัสความรักอีกหนึ่งคู่ของคลิปนี้แล้วกันนะครับ ว้าว คนต่อมาโทมิโอกะกิยู อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเสื้อคลุมของกิยูนั้นสำคัญกับกิยูแค่ไหน เป็นเสื้อที่เอาไว้รำลึกถึงคนสำคัญของกิยูสองคนนั่นก็คือซาบิโตะและพี่สาวของเขาซึทาโกะ แต่พอจบศึกสุดท้ายกับมุซัน มันก็ขาดและแหว่งหายไปเยอะมาก แต่เนื่องด้วยความที่เนซึโกะมีความสามารถทางการเย็บปักถักร้อย เธอจึงนำเสื้อคลุมของกิยูไปซ่อมแซมจนสมบูรณ์ คุณกิยูก็เลยซาบซึ้ง รู้สึกขอบคุณจนส่งของขวัญมาให้เนซึโกะจังเยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าที่มีราคา ทั้งกิโมโน เสื้อผ้าแบบตะวันตก เครื่องประดับ เซนอิสึก็เลยไม่ชอบสิ่งนี้เอามากๆ ด้วยนิสัยของกิยูก็คงไม่เล่าอธิบายอะไรมากมายซะด้วย ถ้ามองผ่านๆจะถูกเข้าใจว่าไปจีบเนซึโกะจังก็คงไม่แปลกเท่าไหร่แล้วนะครับ คนสุดท้าย ชินาซึงาวะซาเนมิ ครับ คนที่เคยเอาดาบแทงเนซึโกะจังในกล่อง และพยายามยั่วให้สัญชาตญาณของอสูรในตัวเนซึโกะจังตื่นนั่นเอง แต่ก็เพราะเหตุการณ์นั้นนั่นแหละครับ ที่ทำให้หลังจบศึกสุดท้ายซาเนมิก็เข้าใจในตัวเนซึโกะจัง แล้วก็เพราะเห็นภาพของเกนยะซ้อนทับกับเนซึโกะทำให้คิดถึงน้องชายนั่นเองซาเนมิจึงลูบหัวเนซึโกะจังอย่างอ่อนโยน แน่นอนว่าช็อตนี้ก็ดันถูกเซนอิสึเห็นเข้าจนได้ทำให้เจ้าตัวโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยล่ะครับอ่ะอันนี้แถมอีกนิดหนึ่งนะครับ อุซุยเทนเงนถึงจะไม่ได้มีฉากเกี่ยวข้องระหว่างเทนเงนกับเนซึโกะจัง แต่สำหรับเซนอิสึแล้ว เขาอิจฉาคุณเทนเงนเอามากๆเลยล่ะครับ และมองว่าเป็นศัตรูทางด้านความรักของเขาเลย เพราะทั้งหล่อ แถมยังมีภรรยาตั้ง3คน เซนอิสึที่ตอนนั้นยังไม่มีสาวคนไหนเหลียวมองก็ถึงกับแค้นใจเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับศัตรูหัวใจของเซนอิสึที่เซนอิสึก็ทึกทักไปเอง แต่ก็คนมันจะคลั่งรักจะให้ทำไง มันเลยขี้หึงเกินไป ก็ใจทั้งใจนั้นมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียว <coughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเส้นทางเรื่องราวความรักของเซนอิสึและเนซึโกะจัง ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมและเพื่อนๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ